สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน เพิ่งมาจากตัดผมเต่างอยครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนครับ ไปส่งของด้วยครับ ส่งของให้เด้อครับ แต่น้ำยังไม่ท่วมมันฝนตก ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามาเด้อครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทรงผมใหม่ครับ ดูด้านหน้า นี่มี เมฆหมอกครับ ยอดเขา อืมเข้าจะเข้าหมู่บ้านกกอกนะครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านนะครับ กลับไปบ้านมะนาว นี่ก็ใกล้จะออกพรรษาแล้วครับ ฝากอุดหนุนผ้าด้วยนะครับ เหลือไม่กี่ผืนนะครับ เหลือสิบกว่าผืนครับ เดี๋ยวตอนเย็นดูก่อนว่า จะ ได้ไลฟ์สดอีกไหมครับ ดูอากาศด้วยครับ แล้วก็ดูสัญญาณนะครับ มาแล้วครับ กลับบ้านครับ กลับบ้านมะนาว นี่ก็บ่ายสามนะครับ จะกลับมาหาแม่ก่อนครับ ซื้อไข่แม่ให้แม่ แผงหนึ่งครับ ไปตัดผมแล้วก็แวะซื้อไข่ โอ้น้ำล้นถนนเลยครับ ช่วงล่างน่าจะสะอาดอยู่ เดี๋ยวจะแวะดู กับดักปลาที่สวนด้วยนะครับ ก็จะไปตัดผมวันนั้นวันนี้ ฝนเพิ่งหยุดเมื่อตะกี้นี้ครับนี่ ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ วันนี้ก็ว่าจะไปใส่ปุ๋ย แล้วก็ป้าย ทาหน้ายางครับ แต่ฝนตกทำไม่ได้ครับวันนี้ น่าจะแวะเข้าไปดูกับดักเฉยๆครับ ส่วนในในช่องพี่ติ๊กนะครับผมลงคลิปไปนะมีแต่ภาพเก่าๆตั้ง ผมไปเที่ยวตั้งหลายเดือนแล้วครับตั้งแต่นานแล้วครับ นั้นภาพผมถ่ายไว้ตั้งแต่เก่าๆนู่นเลยครับ ตั้งนานแล้ว เพิ่งได้มาลงนี่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปเต้น <laughs> โอ้ที่นู่นตกครับข้างหน้าฝนตกนี่ เข้าบ้านกกตูมนะครับฝนมาแล้ว ตกอีกแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปให้นะครับ ดูโฆษณาให้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ยังไม่ลืมน้องคนนี้นะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ทำคอนเทนต์ คนเดียวตัวเอง <laughs> เดี๋ยวจะหากล้องแบบเอ่อคาดหัวอยู่ครับ ถ่ายคลิปเวลาทำงานเวลา ไป ตกเบ็ด หรือว่าตอนใส่กับดักครับ หาอยู่หากิน บ้านๆนะครับ ชีวิตบ้านๆ ไม่ต้อง ยุ่งวุ่นวาย อะไรมากครับ ก็เข้าสวนครับ เดี๋ยวหาเวลาทำขนำที่สวนยางแม่ครับ ที่ของผมนะครับ ที่แม่เอ่อ แบ่งให้ตั้งแต่นานแล้วครับ ผมอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ ที่ว่าจะทำขนำที่มันมีสัญญาณนะครับ ใกล้สวนยางนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดตรงนั้นครับ ถ้าทำเสร็จนะครับ พายุน่าจะเข้าถึงวันที่ ยี่สิบสามนู่นนะครับ เพราะ จะหยุดกินวางยางไปหลายวันอยู่ <laughs> ขาดรายได้ <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย